สวัสดีครับโจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม อ่า
วันนี้คนสัญจรคุณอย่าเอาไปไว้บนตักสิ
โอ้เจ้าโอ้โหมันอยู่ใกล้กันมันบำรุงกันได้เผื่อบำรุงกันได้ไง
โอเคนะท่านผู้ชมก็กระเซ้าเย้าแหย่กันเป็นประจำนะครับ
โอ
สองสองส้องท่านนี้เอาเอาเอาใหญ่ๆมานี่เอาเล็กๆเอาไป
อ้าว
นะครับ
ว่าแล้ว
เอาท่านผู้ชมสมุนไพรที่เราจะต้องมาวันนี้คือเป็นประสบการณ์
ครับผม
จากแฟนคลับนะครับว่า
อืม
จากการที่เขากินไปแล้วนะครับสองอาทิตย์แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ผลเป็นไง
แต่ว่าอาทิตย์แรกเขาก็รู้แล้วนะ
สามวันแรกเขารู้แล้ว
รู้แล้วแต่อาทิตย์ที่สองเขาก็ยังโทรมาคุยอยู่นะครับว่า
อืม อ่าครับผม
อ่าเป็นอย่างไรนะครับ
รู้รู้สึกว่าเขาจะพอใจกับสิ่งที่คุณส่งไปให้นะเนี่ย
ถูกต้องแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่พูดถึงนี่ก็คือนะครับรากปลาไหลเผือกท่านผู้ชม
ครับผม ตรงกัดอาลีครับผม
นะครับรากปลาไหลเผือกวันนี้ถือถือคนละท่อนเลยนะครับเอารากปลาไหลเผือกเนี่ยถ้าหั่นเป็นแว่นๆแล้วจะเป็นอย่างไรเอาอยู่ในถุงเนี่ย
อืม ไอหั่นหั่นอย่างนี้นี่หั่นตอนเปียกหรือว่าแห้งเนี่ย
อันเนี้ย หั่นตอนเปียกครับ
อ๋อ มันสับง่าย
หั่นหั่นตอนที่เราขุดมาใหม่ๆ
ใช่ มันสับง่ายนะครับ
นะครับ เอาทีนี้เรามาพูดกันเลยว่าประสบการณ์จากแฟนคลับก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำกัน
อ่าเอฟซีของท่านเป็นไง
นะ เอฟ ซี ของผมนี่คือนะครับเขาก็อ่าเป็นครูมวยเนาะเป็นครูมวยแล้วก็
อืม อืม
อ่าเวลาคือคือคือ คือเขาซ้อมมวยเวลาซ้อมมวยเนี่ยก็คือว่าเตะกระสอบนะครับล่อเป้าอะไรเนี่ยท่านผู้ชม
เออ คือ เอาง่ายๆ พูดตรงๆเลย ใช้คำตรงๆเลย
หลังจากนั้นมันมันมีอยู่สองโรคที่เขาเป็นอยู่นะ
<laughs> อ๋อเหรอ เออมีโรคอะไรบ้าง
ที่ผมจะพูดนี่คือเป็นอยู่สองโรคนะครับโรคแรกก็คือนกเขาไม่ขันท่านผู้ชมื
ครับผม อ ม นอนอยู่กับเมียแล้วไม่ลุกเลย
ไปยังไงก็มาอย่างนั้นแล้วนั่งขับรถไปหรือนอนไปมันก็ไม่ตื่นมันก็
อ่า อ
คือแบบ
ื ม
หงอยเหงาอะนะครับมันไม่ตื่น
เป็นอะไรที่ แย่มาก
แล้วก็แฟนคลับนะครับคนนี้เขาก็นะครับก็เป็นครูมวยแล้วกันนะครับก็
<laughs> เนี่ยครับผม
ร่างกายแข็งแรง
อืม
แต่ว่านะครับก็คือว่าน้องชายไม่แข็งแรงท่านผู้ชม
คือบางส่วน
อ่า ถึงออกกำลังกายยังไงก็แล้วนะครับ
<laughs> อืม
แต่ว่า เขาก็ไปใช้อ่าเกี่ยวกับ ที่เป็นเจลในการเพิ่ม ชูกำลังอ่ะ
อ๋อ
คือเวลากินเข้าไปแล้วน้องชายก็จะเกิดการตื่นตัวท่านผู้ชมคือเขาค่ใช้เจลแต่ท่านผู้ท่านผู้ชมทราบไหมว่ามัน
อืม
เอาไว้อาก้ามันจะ มันจะบีบ
อือฮึ
เส้นประสาททุกส่วนเลยนะ
ใช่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 
อ่านะครับสามสิบนาที
ตาเบลอตาพร่ามัวเลยนะ
ตาเบลอตาก็เปลี่ยนสีอ่ะตาเปลี่ยนสีอ่าตาเปลี่ยนสี
เออ ไวอาก้านี่อันตรายนะครับ
อ่าซีเดก้าก็เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่เราพูดถึงว่าพวกนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นคนไทยทำและก็ไม่ไทยทำก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
มันไปบีบส่วนประสาท
อือฮึ
ส่วนที่เป็นฮอร์โมนของเราที่จะมาบังคับให้น้องชายมันแข็ง
ใช่
นกนกเขาตื่นตัวว่างั้นเหรอท่านผู้ชม
คือตรงจุดจุดนั้นอ่ะ
อ่าแต่ว่าพอใช้นานๆไปแล้วท่านผู้ชมทราบไหมว่าใช้นานๆไปผลิตภัณฑ์พวกนั้นนะจะทำให้น้องชาย
อืม อืม
ไม่แข็งตัวท่านผู้ชม
ตาย ตายด้านลงไปเลย
ขอบอกนะครับ
อืม
คุณจะแข็งแรงแค่ไหนก็ช่าง
อืม
ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเกี่ยวกับโรคระบบ
ครับผม
อ่าเกี่ยวกับสืบพันธุ์น่ะระบบสืบพันธุ์
ไอ้ตัวนี้มันบำรุงเลือดนะครับ
อืม เอา
อืม
หลังจากเป็นแล้วนะครับก็ใช้ชีวิต
ใช่
เป็นโรคไอด้วย
อ๋อ
เป็นโรคไอไปหาหมอยังไงท่านผู้ชมไปตรวจยังไงก็ไม่มีไวรัสก็ไม่มี
ใช่ ไม่มีอะไรแล้ว
เอ่อเสมหะก็นิดนิดหน่อยๆแต่ว่าพูดไปแล้วแล้วไอไปด้วย
ไอตามไป อืม
นะครับ
ครับผม
ทีนี้เราพอเรามาสอบถามกันเนี่ยเวลาเขาซ้อมมวยเนี่ยอย่าลืมนะว่าเตะเป้าเนี่ย
ฝุ่น
ฝุ่นจากเหงื่อนะครับจากเหงื่อแล้วอยู่ในห้องแอร์หรือไม่แอร์ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมฝุ่นมันจะกระจายว่อนเลย
อืม อืม
นะครับแล้วก็เข้าไปทางลมหายใจไป่หาปอดของเรา
ใช สุดยอดครับ
ไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่ใช่โรคปอด
อืม อืม
หาสาเหตุไม่เจอ
อา
เพราะฉะนั้นหาสาเหตุที่เจอก็คือนะครับ
ปลาไหลเผือก
รากปลาไหลเผือกท่านผู้ชม พี่เขากินไปประมาณ สามสี่ วันอะ
อืม เพราะว่าเขาตัวช่วยบำรุงเลือด แก
แก้ไอได้ด้วย
้ไอ แก้ไข้หวัด
โรคระบบทางเดินหายใจ
โดยเฉพาะไวรัส
นี่แหละท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทราบไหมว่าคนที่เป็น
สุดยอดเลยครับ
H อ่าไม่ใช่อ่าไม่ใช่ เอช ไอ วี นะ
เอดส์
คนที่เป็น เอช ไอ วี คนที่เป็นนั้นก็สามารถที่จะ
คือ
คือคนที่เป็น เอช ไอ วี เนี่ยเขาจะเป็น
ภูมิคุ้มกันบกพร่องอะ
เขาเป็นไข้บ่อย
ใช่ครับ
พอเป็นไข้บ่อยแล้วสมุนไพรตัวนี้ในการบำบัดรักษาเกี่ยวกับโรคไข้ด้วย
แจ่ม ๆ ครับตัวเนี้ย สุดยอดเลย
คือคนที่เป็นติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยก็สามารถนั่นได้แต่นะครับ
อืม
พอมาเกี่ยวกับ โควิด
อืม
สองพันสิบเก้า เนี่ย
ใช่
ไวรัสก็สามารถบำบัดได้เช่นกันท่านผู้ชม
ได้ด้วยเช่นกันนะครับ
มันจะบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับปรับระดับฮอร์โมนของเพศชาย
ใช่ อืม
ฟิตเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย
อืม ลำพังทานเฉพาะเขานี่มันก็แข็ง แต่ เราเอาบ้าน ๆใส่เข้าไปด้วยเออ
ยังไม่พออีกอ่าคนสัญจรอธิบายสิ
เรานี่ครับ เถาขนาดนี้ครับ รู้นะ เถาตำลึงครับ
เถาตำลึงท่านผู้ชม
นี่ครับนี่ อายุประมาณนี้เลย สับเป็นท่อนนะครับท่อนสักเซนหนึ่งหรือสองเซนก็ได้
อือหือ ครับ ใช่
ผึ่งลมหรือตากแดดให้มันแห้ง
ปลาไหลเผือกกับเถาตำลึง
อืม ไอ้นี่
นะครับวันนี้
เอฟซี เอฟ ซี ของที่โจกำลังเล่าเนี่ย
ของโจ นะฮะ
เขาใช้สองตัวนี้ครับ ต้มผสมกัน
ทีแรกพี่เขาโทรมาบอกว่าเอออาจารย์
เออ เอาเอา
อาจารย์โจ เขาบอกว่าเอาอย่างเดียวได้ไหม
อืม
อ่าเฉพาะเอ
เถาตำลึง
เถาตำลึง ไม่ได้นะครับ
อืม
ไม่ได้แต่ในการทำคลิปเราสามารถในการนำเสนอได้
เพราะไอ้นี่เขาชูกำลัง
ชูกำลังอย่างเดียวแต่ว่า
แต่นี่บำรุงเลือดฟอกเลือด
อันนี้บำรุงเลือด แล้วก็ช่วยให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยเลือดไหลเวียนดีตรงนั้นคือตรงไหน
อืม ใช่ ตรงน้องชายครับ
โอเคครับตอบตรงๆ
อืม หรือว่า โอ้ไม่พูดตรงดีกว่า <laughs> น้องชายครับสำหรับท่านชาย <laughs> นี่ครับ
<laughs> สำหรับท่านชายนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรที่ผ่านการการวิจัย นะครับสำหรับ้
โอ
ปลาไหลเผือก
มาเลเซียเขาวิจัย
ใครไปจดสิทธิบัตร
อเมริกาจดสิทธิบัตรไป
จดเร็วๆเนาะ
คือ แถบเป็นพืชเกิดเมืองร้อนคุณต้มดื่มกับฝนทาฝนทานเนาะ
อ่าเหมือนทานเอา
<laughs> หรือบดเป็นแคปซูล
ครับ
เออเนี่ย
แต่แต่เขามีแคปซูลขายนะ
มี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 ครับมีครับ
ปลาไหลเผือกเนี่ยเขามีแคปซูลขายท่านผู้ชมแต่ก็หาที่มาที่ไปนะครับ
สุดยอด ครับแหล่งผลิต
อ่าความน่าเชื่อถือแหล่งผลิตนะท่านผู้ชม
ที่เชื่อถือได้ก็โอเค
อ่าแหล่งผลิตเชื่อถือได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีหลายคนที่โทรมาสอบถามมาว่า
นู่นนี่นั่นเนาะ
เอ๊ะพี่โจนู่นนี่นั่นแล้วก็จะทำให้น้องชายผมใหญ่ขึ้นมาได้ไหมถ้าเลือดไปเลี้ยงบริเวณนั้นได้ดีมันจะใหญ่กว่าปกติท่านผู้ชม
ได้นะครับ
แค่นั้นเอง
เขาช่วยให้เลือดไหลเวียนตรงน้องชายเราเพราะว่าน้องชายเราเส้นเลือดฝอยมันเยอะ
รู้เปล่าพี่เขาโทรมา
ว่า
หลังจากใช้ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งก็โทรมา
อืม
อาทิตย์ที่สองก็โทรมา
อ่า
พี่โจเอ้ยน้องชายผมเนี่ยนกเขานกเขาผมขันดีดีนั่งขับรถไปก็แข็ง
อืม คือแค่นึกก็แข็ง <laughs>
แค่นึกก็แข็ง ชวนเมีย
ไปจับนกเขา
บ่อย อ่าชวนเมียบ่อย
ไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่ลามกชวนเมียไปจับนกเขา
อืม ชวนเมียไปจับนกเขาบ่อยบ่อยท่านผู้ชมไม่จับก็แข็งบางทีพี่เขาแค่นึกนะ
<laughs> อืม
แข็งขึ้นมานะครับแต่นะครับปัญหาหลายๆท่านเนี่ยนะครับผมก็จะบอกเลยว่าคนที่เป็นเบาหวาน
อืม
น้องชายไม่ค่อยแข็งคนสัญจร
ทานได้
ทานได้ท่านผู้ชมแล้วมันจะค่อยๆปรับมันอาศัยระยะเวลานิดนึงสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
ใช่
แต่สำหรับคนปกติแล้วเป็นไงคนสัญจรอุ้ยไม่กี่วัน
เออ คนปล่อยโอ้ยไม่กี่วัน
ไม่กี่วัน
แต่ว่า
นกเขาขันเลย
ขอ แนะนำนะครับแนะนำอย่างหนึ่งคือถ้าใครเริ่มทานครั้งแรก ขอให้ทานหนึ่งเดือนไปเลย
อืม
แล้วก็หยุดสิบห้าวัน
เอาอันนี้คือวิธีการทานวิธีการกินแล้ว
วิธีกินสมุนไพรนะครับให้ปลอดภัย
อ้าวคนสัญจร
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นท่อนมาอย่างเงี้ยสมมติว่าเป็นแห้งมา
อ่า
ผมก็เอาประมาณสักหนึ่งคืบ
คืบหนึ่ง
นะครับตัดมาเลยแล้วก็ผ่าเป็นซีกๆนะครับ
แล้วผ่า ผ่าเป็นซีกนะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะเนี้ยคือเขาเขาเอาสับตอนที่ยัง
สับตอนที่ยัง ใหม่ๆยังเปียกอยู่
ใหม่ๆไปขุดมาใหม่ๆอ่าฮะ
ไอ้นี่มันแห้งน้ำระเหยออกหมดแล้ว
เอาคนสัญจรเอาอะไรมาคืบหนึ่งแล้วก็สับเป็นท่อนๆแล้ว
ใช่
เอาต้มน้ำเท่าไหร่
ต้มน้ำก็ลิตรครึ่งถึงสองลิตรอ่ะอืม
ต้มน้ำเดือดกี่นาที
ก็ห้าถึงสิบนาทีพอ
กินยังไงครับ
กินก่อนอาหารหรือหลังอาหารนานๆตอนท้องว่าง
ตอนท้องว่างอยู่ ประมาณสิบ
ตอนเช้า
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะ
อ่าตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ
อ่าตอนเช้ากับตอนเย็น
สองสองเวลา
ทีนี้ถ้าผมต้มไปวันนี้แล้วพรุ่งนี้ผมสามารถเอาชุดเดิมมาต้มต่อได้ไหม
อืม ได้ครับผม
ได้ก็แปลว่าสองวันติดกัน
ครับ
อ่า
คือขอลดความขมของปลาไหลเผือกนี่ถ้ามันหายปุ๊บเปลี่ยนยาเลย
ถ้าความขมมันหายไปท่านผู้ชมเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย
ใช่ ใช่ครับผม
กินติดต่อกันถ้าผมกินอย่างนี้ได้ไหม กินเจ็ดวันแล้วผมหยุดสองวัน
ได้ครับผม
ก็ได้นะท่านผู้ชม
ดีครับ
เอาละ
เพราะว่า การทานดื่มสมุนไพรทุกชนิดจะเป็นแบบนั้น
อ้าวทีนี้
จะเว้นระยะ
ถ้าคนที่กินทุกวันเป็นเดือน
อืม
หยุดสิบห้าวันเดือนต่อมานี่ต้องหยุดสิบห้าวันท่านผู้ชม
ครับผม ใช่ครับผม
อ่า
อืมอืม
นะครับ
พอเดือนที่สองแล้วก็ทานสองวันหยุดวันหนึ่งทานสามวันหยุดสองวันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
คือต้องมีการหยุดท่านผู้ชมเพราะว่า
ต้องเว้นระยะนะฮะ
ต้องให้ไตเราทำงานปกตินะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ทีนี้บางคนบอกว่าเอ้ยพี่โจ ผมกินผมกินปลาไหลเผือกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงอายุด้วยนะ
ครับ
อ่ากินปลาไหลเผือกเนี่ยทำไมผมฉี่บ่อยจังเลยเยี่ยวขาวขาว
อ๋อ
เยี่ยวขาวด้วยนะ
เออลืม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 อธิบายตรงนี้
เอาว่า
คือสำหรับใครที่ทานเข้าไปเนี่ย เขาช่วยขับปัสสาวะ แล้วก็แก้
ปัสสาวะไม่เหลือง
ใช่ แก้ปัญหาคนที่ฉี่ ฉี่ตก
ฉี่กระปิดกระปอย
คือไม่พ้น
อ่าฉี่กระปิดกระปอย
หัวโปรตีนตัวเองอ่ะ
เอ่อ
คือฉี่ไม่พุ่งว่างั้นเถอะ
เอาอย่างนี้นะมีหลายๆคนเราก็ไม่อยากออกออกชื่อเนาะ
อืม ใช่ไม่ ไม่
มีหลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวเราจะพูดคลิปต่อไป
ไม่เอ่ยนาม ครับผม
นะครับเกี่ยวกับ อ่ากระปิดกระปอย
อืม
แล้วก็ประเภท ปัสสาวะไม่สุดอ่ะ
เออฉี่
แบบแบบแบบเราคิดว่าสุดแล้วนะสั่นน้องชายเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแล้วก็เก็บเรียบร้อยพอเดินไปได้เก้าสองเก้าลาดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นคลิปต่อไป
อืม มาอีกอะ แล้วก็ฉี่ไม่พุ่งนี่เขาช่วยได้พุ่งยาวเลย
อ่าฉี่ไม่พุ่งช่วยได้เอาทีนี้เรามาพูดถึงสองสมุนไพรนี้นะครับก็คือ
ใช่ แหมสองตัวนี้ครับ
ปลาไหลเผือกกับเถาตำลึงเถาตำลึงกับปลาไหลเผือกท่านผู้ชมเอา
ครับผม บำรุงกำลัง
คนสัญจร มันมีหลายเพศหลายวัยนะที่โทรเข้ามาทาง YouTube
ครับ
หรือโทรเข้ามาทางไลน์ติดต่อทางไลน์เพราะว่าถ้าช่องคนสัญจรแล้วก็ช่องโจฮักนะสารคามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่องลามก
อ่า ครับ เออ คือมันเป็นอะไรที่แบบ
<laughs> แต่ไม่ได้ลามกนะท่านผู้ชม
ช่วย ช่วยให้กระชุ่มกระชวยนะครับ
อ้าว ทีนี้เรามาพูดถึงอายุแฟนคลับเนี่ยที่โทรมาหาโจเนี่ยมีปัญหามากมายบางคนอยากให้น้องชายใหญ่
<chuckles> ครับ อืม อืม
แต่ว่าไม่ดูว่าที่อายุกับฮอร์โมนตัวเอง
อืม
คือคนคนสัญจรทราบไหมว่าอายุที่อยู่ในตำรับตำราที่เขาเขียนไว้เกี่ยวกับรากปลาไหลเผือกเนี่ย
ครับผม
คนที่จะใช้รากปลาไหลเผือกต้องอายุสามสิบห้าขึ้นไป
ใช่ครับผม
แต่ถ้าคนที่ผอมแห้งแรงน้อยนะครับอายุยี่สิบกว่าขึ้นไปก็สามารถใช้ได้
ใช้ได้
นะครับ ถ้าคนที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็คือว่าช่วยตัวเองบ่อยๆหมายถึงชักว่าวนะนะ
อา ครับฮะ
เออ เออลืมไปครับ
ไปแข่งว่าว
เออแข่งว่าวก็คือ
<laughs>
ที่นะครับก็คือว่ามีมีน้ำอสุจิที่เยอะพออยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็อายุยังน้อยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ แล้วก็ไม่ใช่ผอมแห้งแรงน้อยนะ
อืม
อย่าไปกินรากปลาไหลเผือก
ใช่ครับ
ทวนสักนิดหนึ่ง
อืม
คนที่ฮอร์โมนปรับได้อยู่นะครับไม่ต้องไปกินรากปลาไหลเผือก
ครับ
ต้องอายุ สามสิบห้า ขึ้นไปนะครับ สามสิบห้าอัพขึ้นไป
ใช่
ค่อยกินรากปลาไหลเผือก แต่ถ้าคนผอมแห้งแรงน้อยก็สามารถกินรากปลาไหลเผือกได้
ใช่ครับ
บางคนก็เข้าใจว่าผมแข็งแรงอยู่พี่โจก็น้องชายก็ตื่นตัวดี ผมจะกินรากสมุนไพรปลาไหลเผือกได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ ถ้าอายุยังน้อยอยู่
ครับผม
นะครับ
คือ คือต้องกลางคนขึ้นมาหน่อย ดีมากๆเลย
อ่าฮะ ครับ
เพราะว่าฮอร์โมนหรือว่าการทำงานของเซลล์ในร่างกายมันดีแข็งแรงอยู่
ครับผม
ใช่ครับ
สิ่งไหนที่ผมพูดหลุดไปแล้วท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันก็หลุดนะครับ
ก็ ก็ขออภัย แต่มันก็หลุดไปแล้ว
อ่าหลุดไปแล้ว ไม่เอาคืนมาไม่ได้
<laughs> โอเค
ถ้าไอ ถ้าคุณไอนะคุณหลุดเลยนะ
ครับผม
คุณไอคุณหลุดไหม
อืม โอ้ไม่หลุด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 
ถ้าเขาไอท่านผู้ชม
อ๋อ
อ่าถ้าเขา make love อยู่ถ้าเขาไอนี่เขาหลุดเลย
<laughs> นี่ครับ พูดจากันเกี่ยวกับตอนเช้าๆอากาศเปลี่ยน
อ่าฮะ
ทางคนสัญจร Channel กับโจฮักและสารคามก็เลยมาพูดเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจไอ้นี่ก็ช่วยได้นะครับเพราะ
ใช่แกก็แก้ไอ
คือสองคลิปนี้ก็เกี่ยวกับ
แก้ไอได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าคนที่ไปดูใน Google นะ
อืม
ก็จะ search ว่ารากปลาไหลเผือก แล้วก็พิมพ์คำว่าสรรพคุณ
ใช่ อืม
แล้วคุณหานะครับ แล้วก็ผ่านงานการวิจัยมีมีกี่ที่เราต้องดูอ่าเกี่ยวกับอันอ้างอิงด้วยนะครับแล้วเราก็จะปลอดภัย
ก็ ใช่ใช่
แล้วก็ส่วนวิธีการกินการใช้พ่อโจกินปลาไหลเผือกมาแล้วเจ็ดแปดปีแล้วไง
อืม <laughs> ผมนี่นานมาก
อ่า อ่า
ใช้ใช้เขานานมาก
แล้ว ที่สำคัญนะคนสัญจรชะลอความแก่
อืม โอ้แจมๆเลยครับ
ชะลอวัย ด้วยการใช้สมุนไพรรากปลาไหลเผือกและก็
ลากปลาไหลเผือก เถาตำลึงครับ
เถาตำลึง
แจมแจมเลย
ชะงาดนักแลครับ
สุดยอดสุดยอด
สิบอกให้